ตามหลักการนะครับ อย่างที่คู่กรณีกล่าวหาไป เอ่อมันเป็นการกล่าวหาฝ่ายเดียว แล้วก็หลักฐานมันไม่มันไม่มีครบ เพราะฉะนั้นจะขอลำดับเหตุการณ์นิดนึง เพื่อเป็นการยืนยันว่าทางเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงๆนะครับ ระหว่างประเทศ นั่นคือที่สำนักงานใหญ่แล้วก็เราเป็นตัวแทนนะครับ
ไปแข่งหัวพี่
ลำดับเหตุการณ์อย่างแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสัญญานะครับ
ยืนช่วงนี้ก็ได้พี่
เรื่องของสัญญาในฉบับที่เราเซ็นมาถูกต้อง รับข้อเสนอสัญญาจากบริษัท Miss Earth สำนักงานใหญ่นะครับ อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ เนื่องจากว่าบริษัท Miss Earth ที่สำนักงานใหญ่ต้องการค้นหา ผู้ดูแลประจำประเทศไทยใหม่นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขอดูในข้อกฎหมายข้อสัญญาอยู่นะครับ จนถึงวันที่ สิบเก้า เราก็ตัดสินใจที่จะตอบรับในการเป็นตัวแทน คือการเป็น National Director รวมถึงมีการโอนเงินตามหลักฐานปกติให้กับสำนักงานใหญ่ไปนะครับ ซึ่งมีหลักฐานในการโอนเงินนะครับ ผ่านผ่านประเทศนะครับ เมื่อเซ็นสัญญาเสร็จ เมื่อโอนเงินเสร็จก็ถือว่าสัญญานั้นถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็มีการ ออกเขาเรียกว่า Certificate นะครับ ใบรับรอง แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ ตัวผมเองนะครับ รวมถึงองค์กรในประเทศไทยว่าเป็น New National Director ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งหลักฐานต่างๆ เดี๋ยวจะเอาให้ดูได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทาง Miss Earth นะครับ ก็มีการกล่าวต้อนรับในเพจหลักนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นที่เห็นอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเซ็นสัญญานะครับ เราจะดูในข้อกฎหมายเป็นหลัก เรารู้จักกับบริษัท Miss Earth มานานนะครับ นานไม่น้อยไปกว่า ผู้กล่าวหารู้จักนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าเราอยากจะได้ Miss Earth มาเป็นของเราในช่วงแรก จนกว่าที่เขาไม่มี National Director แล้วเนี่ย เขาถึงติดต่อเรามาด้วยเหตุผลสองประการรู้จักกัน และการจัดการประกวดของเราก็มีมานานพอสมควรในตัวของผมเองนะครับ แล้วก็ Miss Earth เคยอยู่กับช่องเจ็ดสีมาก่อนนะครับ คือหลุดไปในช่วงสั้นๆ ครั้งที่ผ่านมานี้เองนะครับ จึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เขากลับมาหาผม ข้อความที่ยืนยันนะครับ ในการเขาหมดสัญญาไปแล้วนะครับ ทำให้ผมตัดสินใจเซ็น ก็คือเป็นข้อความที่เขาตอบโต้กัน ออยู่อยู่พักหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ประมาณปลายปีจนถึงต้นปี โดยที่ทางบริษัท Miss Earth พยายามที่จะติดต่อขอพูดคุยกับ ผู้ที่กล่าวหาผม แต่ว่าขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เป็นต้นมาจนถึงประมาณเดือนมีนาคมนะครับ ถึงจะติดต่อกลับไปเมื่อ เขาตั้งคนใหม่ต่อ นะครับ อย่างที่สองนะครับ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้สิทธิพิเศษในการที่เพิ่มไปอีกหนึ่งเดือนเป็น February ก็คือกุมภาพันธ์ แต่คุณก็ยังไม่ติดต่อไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือนะครับ อ่า เขาสามารถจะ terminate agreement ได้ อันนี้เป็นข้อกฎหมายทางสัญญาที่เป็น international law นะครับ คือการยกเลิกสัญญาได้ฝ่ายเดียว โดยถูกต้องห้ามโต้แย้ง สัญญาแบบนี้จะถูกอยู่ในข้อกำหนดของการเซ็น National Director อยู่แล้ว ถึงสัญญาใหม่ที่ผมเซ็น ผมก็ต้องยอมรับกฎในข้อนี้ ถ้าทาง Miss Earth สำนักงานใหญ่ เกิดไม่พอใจผมไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดใดๆ เขาสามารถ terminate หรือยกเลิกสัญญาได้ทันที โดยห้ามโต้แย้ง ข้อนี้เป็นข้อที่คนที่กล่าวหาผมรับทราบเป็นอย่างดี และได้เซ็นยอมรับทราบในกฎ การทำงานร่วมกันแบบนี้ นะครับ ซึ่งเขาก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ว่าการทำงานจะต้องเป็นอยู่ใน standard อยู่ในข้อกำหนด และมีการปฏิบัติหน้าที่ทุกๆอย่างตามที่เขาต้องการตามระยะเวลา ซึ่งขาดคุณสมบัติไปนะครับ ก็เลย ก็เลยต้องยุติสัญญานะครับ อย่างเป็นทาง ทนายมารับนะครับ เอกสารอยู่ทางด้านขวามือเพื่อไปดำเนินการต่อทันทีในสองคดีนะครับ ก็คือทั้งคดีแพ่ง แล้วก็เพิ่มอาญาให้ด้วยนะครับ
พี่ณวัฒน์ครับเราเราเคย
ตั้งแต่ตั้งแต่ทาง ทางฟิลิปปินส์แต่งตั้งเราเป็นทางการก็ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่ได้คุยเลย จะคุยเฉพาะผ่านผ่านสำนักงานทนายความ ซึ่งเขาจะเป็นคนเริ่มต้นคุยมาก่อน แล้วเราก็เงียบไปแล้วก็คุยอีก แล้วก็เราก็เงียบไป แล้วคุยอีกครั้งหนึ่งมีคำว่าชั่วร้าย เราคิดว่ามันเริ่มมากขึ้น เราก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เราฝ่ายกฎหมาย คุยกับเขาก็บอกเขาแล้วดีๆว่าให้ยุติเถอะ เพราะว่าของเรามันถูกต้องทุกอย่าง แต่ว่าก็ยังไม่หยุดครับ ก็ยังเพิ่มความความแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรครับ ทุกอย่างก็ดีครับ เพราะว่านางงามวันนี้ก็ ห้าสิบ คนก็พักที่นี่แล้วนะครับ ซ้อมกันแล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็อย่างพรุ่งนี้ก็จะมีการประกวดตำแหน่งนางเอกของช่องเจ็ดสี หนึ่งในห้าสิบก็ก็ก็จะได้ นะครับ ได้เงิน สามแสน บาท แล้วก็ได้สัญญานางเอก สาม ปี ทุกอย่างเดินหน้าหมด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเลือกเวลาที่ดีขนาดนี้ นะครับ